เพิ่งอาบ มีเธอ
ที่แบบเพิ่งอ่านไปเหรอ
อืม เอ้ยวันนั้นวันนั้นไม่ได้เรียนเต้น แล้ว แล้วเรียนร้องหนักไหม
แก ตอนแรกฉันคิดว่า คุณนุ่นมาสอนเว้ย สรุปครูเจนนี่
โอ้
เจนนี่มาสอนแล้วฉันแบบดีมาก วันนั้นอะวันอาทิตย์ใช่ป่ะเป็นวันที่แบบชิลนะเว้ย ฉันตอนนั้นฉันก็คุยกับพี่แป้งด้วยเป็นคำถามเดียวเธอเลย
รอ
เออว่าของฉันอะ ให้เลือกคนที่แบบ เออเขาเรียกอะไรเออแบบนั้นแหละสองคนแต่คนที่เหมาะ สาม เวลามัน
เอ้าทำไมให้ ทำไม ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม
แล้วแบบเขาก็เลยให้พูดแค่แบบว่าเออสองคนก็ได้ก็เหตุผลไป เธอรู้ป่าวว่าฉันเลือกใคร
I don't know.
You know you know you know
I know. I
เธอฉันน่าจะรู้เว้ย
ฉันคิดว่าฉันอ๋อสองคนที่อยู่เคยพูดปะ
อย่า
อ่าโอเค I think I know I think I think I know.
แต่แบบ แต่พอพูดไปใช่ไหมตอนฉันแบบตอนฉันไปเรียนกับเขาอะฉันก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันก็ไม่อยากอะ
อืมใช่นี่ก็เป็นเหมือนกันแล้วแบบตอนนั้นแบบเจอก็รู้สึกแบบโอ้ขอโทษ
แบบ จริงความรู้สึกมันก็จะแบบอันนั้นหน่อยอะแต่แบบ เออเดี๋ยวคืออะไรคือการที่แบบยูทักมาบอกไอว่าถ่ายบัตรไม่หน่อย
ตลกเกินโดนทำโทษด้วย
เป็นเรื่อง อะไรนะ
แบบปกติเวลาจะสอบใช่ปะต้องเอาแบบบัตรไปยื่นว่าแบบมีตัวตนจริงแต่ว่าฉันน่ะลืมอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วทีเนี้ยฉันก็แบบต้องแบบให้เขาดูหลักฐานว่าแบบว่าลืมบัตรไว้ที่โนนจริงๆวันนั้นก็โดนกระโดดตบไปสิบที
อ่าใช่
<laughs>
แก
แย่มาก
เอ็นดู
เออสวัสดีขจรศักดิ์
ฉันมากคือแกทักมาตอนที่ฉันแบบเพิ่งตื่นพอดีอะแบบฮะ แล้วฉันก็ไปหาอยู่ตั้งนานเป่าไหนวะ แล้วเปิดมาปุ๊บเจอบัตรเธอกับสติกเกอร์ปิดหน้าไว้
เนี่ย คือถ้าเกิดเอาสติกเกอร์ออกคือหน้าแย่มากหน้าแบบเหลืองอะเหลืองแบบ
อ่าอ่า
มะเร็ง
แต่ว่าไม่ได้เรียนเต้นวันอาทิตย์ก็รู้สึกว่าดีหน่อยชิลเอ้ยวันจันทร์ดิเออชิลหน่อยแล้วนี่วันพฤหัสมาปะ
ไม่ได้ไปไปวันศุกร์
อ๋อ
แต่ก็อาจจะไปสายด้วยเพราะว่าแบบรอบนี้ว่าจะนั่งรถตู้ไป
อ๋อไปคนมาคนเดียวเหรอ
ไปกับแม่แม่จะพานั่งแล้วทีหลังก็แบบมาคนเดียว
อ๋อ อ๋อสู้ๆเหมือนไออะไอเครื่องมาเองเลย
โอ้โหห้องรกมาก คือแบบเขาอยู่ที่เนี่ยเขานอนดึกกว่าตอนเขาอยู่นนท์อีกอะ
จริงเหรอ ตอนอยู่เธอแบบนอนเร็วแต่ว่าตื่นบ่ายเว้ย
อืม อืม อืมแต่อยู่ที่นี่แบบนอนช้ามากเมื่อคืนนี้ก็แบบนอนประมาณแบบตีสามนิดๆเลยอะ
ใช่
แต่แล้วก็ต้องตื่นแบบรีบไปเรียน
โอ้
เออ
เห็นเขาบอกว่าเขาจะชั่งน้ำหนักที่สามสิบเอ็ด maybe
อยู่พัทยากินจุมากจะบอกให้
คิวสุราษฎร์กินจุมากค่ะผักอบกรอบ ที่สุดนัวๆเลย ยังไม่ได้สระผมเลยเนี่ยตั้งแต่ฟิตเนส แล้วแบบแม่งที่เป่าผมแม่งก็อยู่อพาร์ตเมนต์ จะเอาอะไรเอาอะไร
พัดลม
แอร์ก็เป่าไม่ได้ปะ
แก เนี่ยที่ผมแห้งอ่ะเชื่อป่าวว่าเร็วกว่าใช้ไดร์เป่าผมอีกคือเต้นเว้ย
จริงเหรออ๋อสะบัดหัว
เต้นเต้นเต้นแล้วมันก็แบบแห้ง
เนาะ อืม ฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำละ
อืม
อยู่มาวันศุกร์ใช่
แยบ
โอเคมา late เหรอ
น่าน่าคิดคิดว่าน่าจะเลทเพราะว่าเลิกสอบก็บ่ายสามโมงครึ่งแล้วอะ
โอเค ไม่ทันละกันฉันแบบ เออ
สวัสดีค่ะ
จะเชื่อปะ ฉันแบบว่าตอนฉันฟิตเนสอะ ตอนแรกฉันจะไปคุยกับแค่พี่เป้งเฉยๆเว้ยแล้วพี่นัทก็บอกว่าขึ้นไปฟิตเนสก่อนได้เลยจ้า ฉันก็แบบ oh my god คือฉันอะ คือแบบตั้งใจแค่แบบแต่งตัวสวยไปไปแบบคุยอย่างเดียวใช่ปะสรุปแม่งโดนพาไปฟิตเนส
เออ
คือกูแบบ ก็ไปใช่ไหมแล้วแบบว่าก็ cardio ปกติ หลังจากนั้นอะฉันก็แบบคือความที่ว่าเป็นมีผู้ใหญ่เยอะอะแล้ววันนั้นก็มีแบบพวกแบบพี่เขาอะที่แบบว่าที่เราเคยฟิตเนสแล้วเจอเราเจอพี่เขาอะแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรที่สวยๆอะ
อ่ะอ่ะพี่ปิมพี่ปิม
อ่ะ เอออะนั่นแหละแล้วแบบเขาอะก็มาถามฉันว่าแบบว่าแล้วคู่หูเราไปไหนล่ะอะไรอย่างงี้
อ่า
ฉันบอกว่าอ๋อคู่หูหนูเขากลับไปสอบที่พัทยาค่ะอะไรอย่างงี้
อ่า
ฉันก็แบบว่าหนูจะตุยแล้วค่ะพี่หนูแบบไม่มีคู่หูหนู
ว่าดี
เขาก็ค่ะ
แบบ เขามาสอบอ่ะเขาแบบรู้สึกว่าแบบ คะแนนเขาอ่ะไม่ดีเลย
เหมื
คือสอบอ่ะสอบ
อนกัน
เขาอะสอบได้แบบ โอเคนะแต่แบบคะแนนเก็บอ่ะมันแบบมันแย่อ่ะ
อ่า เข้าใจได้
แบบ เขาแบบสอบได้แบบสามสิบสองเต็มสี่สิบห้าใช่ปะแบบสองวิชาแต่คนละวิชากันนะแต่แบบได้สามสิบสองเท่ากันเลยแต่ก็ไม่แบบก็ไม่ได้เกรดสี่เพราะว่าแบบ
อ่า
เพราะว่าคะแนนเก็บมันแบบไม่พอ แบบขาดไปอีก
นี่ใช่ปะ
ขาดไปอีกสี่คะแนนขาดไปอีกสองคะแนนเลย
แต่ว่า อ่า นี่ของของฉันอะแบบมันจะมีวันหนึ่งวันที่ยี่ ยี่สิบเจ็ดรู้สึกว่ายี่สิบเจ็ดนะน่าจะสอบจีนเว้ยสอบอ่านเขียนภาษาจีนอะแล้วมันแบบมันต้องรวมตั้งแต่บทสี่ไปจนถึงบทหกอะ แล้วแบบ หกตอนอะมันจะเป็นทั้งหมดเอ่อสมมติใช่ไหมเป็นตัวจีนให้เราแปลมาเป็นพินอินเว้ยแล้ว ช้อยตอนที่สองก็จะให้พินอินแล้วเราก็เขียนเป็นจีนอะไรเงี้ย แล้วแบบแม่งคือต้องจำให้หมดอะแล้วก็จะมีการเรียงประโยคแล้วก็แต่งประโยคอีก แล้วแบบแต่ละอันคือตายอะต้องจำคำศัพท์แล้วก็ต้องมาเรียงประโยคอะคิดดู
อืม
โอ้โหวันนั้นฉันตั้งใจจะอ่านแค่จีนนะวิชาอื่นปล่อยวางแล้วอะ
อืม
ปล่อยละเออเธอฉันได้ที่เรียนแล้วนะ
ที่ไหน
นนทบุรีวิทยาลัย
อยู่อยู่ใกล้ปะใกล้อพาร์ตเมนต์ปะ
ยะ ไกลมาก แบบ
ใกล้หรือไกลนะ
ไกล
เออ
แบบยูสามารถขับมอเตอร์ไซค์มาส่งไอได้อะ
เลิศ
แบบขับมอเตอร์ไซค์มาส่งได้อะ ก็แบบ
แบบเขารับเขาเขารับแล้วเหรอไปคุยมาแล้วเหรอ
เห็น ว่าใช่เขารับแต่ว่าต้องต้องแบบว่า ต้องแบบยังไงอะคือฉันน่ะต้องสอบที่นี่ให้เสร็จก่อนเขาถึงจะให้ใบแบบลาออกเต็มตัวคือฉันไปขอเนี่ยเขาบอกว่าลาออกไม่ได้ก่อนเพราะว่าเหมือนแบบยังไม่ได้สอบอะคือถ้ายื่นใบออกก่อนอะยังไงมันก็ไม่ได้เกรดเทอมนี้อยู่ดีอะ มันต้องสอบไปเสร็จอะเออเขาถึงจะให้ออก อะไรเนี่ยแค่ได้ยินคำว่าจีนก็ปวดหัวแล้วครับตัว
เออ
ถูกต้อง
ยูเราเราเราได้แรปโอเวอร์เลยปะ
จริงเหรอแล้วคือของฉันอะฉันได้นี่เธอ อะไรนะ อะไรแล้ววะ รักอะไรวะ
รักดีๆอยู่ที่ไหนอะไรอ่ะ
แล้วแบบ ฟางเล่นไฟอะเธอฉันได้เพลงใหม่
อ๋อ
แล้วฉัน แบบเขาบอกให้คิดท่าฉันก็งงฉันก็ไปหาใน YouTube ใช่ป่ะแล้วฉันก็แบบ ฉันต้องคิดท่ายังไงวะ คือมันเป็นเพลงเศร้าอะแก ฉันก็คิดไม่ออกอะฉันก็แบบคือถ้าเป็นอย่างเหมือนเป็นเพลงที่แบบหรือความรักแท้จริงฉันก็ยังพอได้เว้ยแต่นี่แบบเพลงมันเศร้าอ่ะจะให้คิดท่าไงวะ
เออ
เออ ก็คิดหนักอยู่นะ โอ้ ฉันว่าฉันจะแบบ <laughs> เธอหาวอ่ะ
บอกบอกแม่อย่าลืมชิโรอิกับ วิตามิน
ได้ ฮิโรอีกับวิตามินเหรอ
ใช่ ชิโรอิ ไอกระปุกสีชมพูน่ะ
เออ โอเค เอ้ยแต่ว่ารอบนี้ไปเครื่องบินนะยู
อ่ะเห็นแม่เห็นแม่อยู่บอกว่าอยู่อ่ะอยู่อ่ะมาเครื่องบินแต่ว่าแม่อยู่มารถทัวร์
ใช่เปลี่ยนแล้ว
ใช่ก็ให้ก็ก็ก็ฝากแม่ยูมา
ไม่หมายถึงว่าไปเครื่องบินด้วยกันแล้ว
เอาเอาเหรอ
Yeah เพราะว่าเอารถไว้ที่อันนั้นในอพาร์ตเมนต์เนี่ย
อ่า
อืม ตอนแรกจะเอารถไปไว้บ้านญาติพอดีแต่ว่าญาติบอกว่าเอารถไว้นู่นก็ได้ถ้าแบบว่าต้องต้องแบบไปใช้อีกอะ อะไรอย่างนี้
อืม
แม่ไอก็เลยแบบนั่นแหละ นั่งเครื่องมากับไอ
โอ้
ไปละทุกคนคุยเป็นเพื่อนซินดี้หน่อยนะเดี๋ยวเชียร์จะไปอาบน้ำแล้ว
ดีนี่ก็จะไปแล้วไปดู Netflix
อ่ายังไม่นอนของแท้
เอ๊ะ
กันบ้านเหรอเธอ
อะไรนะ
กันบ้านเหรอ
กันโอ้ไม่มีตามงานหมดแล้ว
Oh my god เธอ
Yeah
ดี
ไม่คือที่นอนตีสองตีสามไม่ใช่อะไรที่ตามงานเลย
กับ อา เกต เข้าใจได้
อืม อืม
เดี๋ยวซินดี้จะไปเดทฟิสส่วนน้องเชียร์จะไปอาบน้ำนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายสี่ล้านคน บายเจอกัน
ยา